ต่อมาเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับไฮเพอร์โบลานะครับ เขาก็จะมีสมการมาให้แล้วให้เราหาองค์ประกอบของไฮเพอร์โบลานั่นเอง ก่อนอื่นเรามาจัดสมการไฮเพอร์โบลาก่อนนะครับ ก็ให้ x อยู่กับ x y อยู่กับ y อ่ะ แต่ตอนนี้ครูจะคั่นด้วยค่าบวกก่อนนะครับ ก็จะเป็นลบ เก้า y กำลังสองลบ ห้าสิบสี่ y ส่วนที่ไม่มีตัวแปรก็ย้ายไปฝั่งตรงข้าม ย้ายไปฝั่งตรงข้ามนะครับ จากนั้นก็ดึงตัวสัมประสิทธิ์หน้ากำลังสองออก เพราะฉะนั้นดึง สี่ ออกครับ ก็จะกลายเป็นเหลือ x กำลังสอง ดึง สี่ ออกจาก สี่สิบ ก็จะเหลือ สิบ x ส่วน y กำลังสอง เราจะดึงลบเก้าออกมานะครับ ดึงค่าติดลบมาด้วย เป็นลบเก้า ก็เลยได้ y กำลังสอง จากลบก็เลยกลายเป็นบวก เก้า สี่ เก้า หก ห้าสิบสี่ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ข้างใน เพราะฉะนั้นข้างในก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆให้ดูตัวนี้ครับ ถ้าเป็น สิบ ให้หารสอง จะได้ ห้า ยกกำลังสองแบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน y กำลังสองบวก หก y เพราะฉะนั้นเราหารสองนะครับ หารสองตรงหกก็จะได้เป็น สาม กำลังสอง นี่มันก็จะอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ คราวนี้เรามีก้อนที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ห้ากำลังสองกับ สามกำลังสอง แต่มันมีเลขข้างหน้าด้วย ให้บวกเข้าด้วยเลขนั้นด้วย ก็คือบวกด้วย สี่ คูณ ห้ากำลังสอง ตามด้วยลบเก้าคูณด้วย สามกำลังสอง แบบนี้ฮะ จากนั้นก็ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็จะเป็น สี่ วงเล็บ x บวกหลังหลังคือ ห้ากำลังสอง ลบเก้า y บวก สาม ทั้งหมดกำลังสอง แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณหาค่าก้อนฝั่งขวาให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้น สาม สาม เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เป็นลบแปดสิบเอ็ด ห้า สี่ ยี่สิบ ก็เลยเป็น หนึ่งร้อย ลบกับ ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นก็ลบห้าห้า ลบแปดสิบเอ็ด ก็เป็นลบ หนึ่งร้อยสามสิบหก หักออกร้อยก็เป็นลบสามสิบหกนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นติดลบ สามสิบหก นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้เป็น หนึ่ง ฝั่งนี้ให้เป็น หนึ่ง ให้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะหารด้วยลบสามสิบหกนะ หารด้วยลบสามสิบหก เข้าไปทั้งสมการ เพราะฉะนั้นจาก สี่ ก็เลยกลายเป็นลบวงเล็บ x บวก ห้า ทั้งหมดกำลังสองจะติดลบนะ เพราะเราหารด้วยลบสามสิบหก ข้างล่างก็เลยเป็น เก้า ส่วนลบเก้าก็เลยกลายเป็นบวก y บวก สาม ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย สี่ เท่ากับ หนึ่ง เห็นไหมครับ เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าค่ามันติดลบ เพราะฉะนั้นเราจะสลับกันก็เลยเป็น y บวก สาม ทั้งหมดกำลังสองส่วน สี่ ลบ x บวก ห้า ทั้งหมดกำลังสองส่วน เก้า เท่ากับ หนึ่ง แบบนี้ อ่า บางคนอาจจะสลับตั้งแต่คูณลบหนึ่งเข้าไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าค่า a จะอยู่ข้างหน้าเสมอ a จะอยู่ใต้ก้อนพหุนามของตัวแปรข้างหน้าก็เป็น a กำลังสองอยู่ตรงนี้ b กำลังสองก็เลยเป็น เก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหา a b c เพราะฉะนั้น a ตอนนี้ a เราได้เป็นสี่ส่วน b เราได้เป็นสามจากนั้นเราจะไปหา c นะครับเรื่องนี้ c จะมีค่าเท่ากับ root a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้น c ก็เลยเท่ากับ root a กำลังสอง a เราคือสี่ c อ๋อ a เราคือสองครับขออภัย a เราคือสอง สองกำลังสองได้สี่ สามกำลังสองเป็นเก้าเพราะฉะนั้น c ก็เลยเป็น root สิบสามแบบนี้ อ่าได้ a ได้ b ได้ c แล้วต่อไปเราก็ไปหา อ๋อคราวนี้เราดูก่อนรูปไปตามแกนอะไรถ้า a กำลังสองอยู่ใต้แกน y ข้อนี้รูปตามแกน y ตามแกน y นะครับคราวนี้เราก็ไปหาองค์ประกอบต่างๆที่โจทย์อยากได้เพราะฉะนั้นเริ่มที่จุดศูนย์กลางก็คือ เอช เค อ่ะเขียนไว้ก่อนจุดยอดจุดโฟกัสจุดปลายแกนสังยุคแทนด้วยตัว b แล้วกันแล้วก็สมการเส้นกำกับ อ่ะเขียนว่ากำกับไว้นะครับ อ่ะจุด เอช เค ก็ไปดูกับ x กับ y เพราะฉะนั้น x บวกห้าอยู่ก็เลยเป็นลบห้าส่วน k บวกสาม y บวกสามอยู่ก็เลยได้ลบสาม บอกว่ารูปไปตามแกน y เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่า a เพื่อหาจุดยอดก็คือเอาไปบวกลบกับ ค่า k นั่นเองเพราะรูปไปตามแกน y นะต้องบวกลบกับค่า k บวกลบ a ก็เลยเป็นสองแบบนี้ อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยได้ลบห้าบวกกันก็เลยเป็นลบหนึ่ง ลบกันก็เลยเป็นลบห้าแบบนี้ จุดโฟกัสก็เป็นลบห้าแล้วก็ลบสามก็ไปบวกลบกับค่า c ก็คือ root สิบสามนั่นเอง นี่ บวกลบไม่ได้ก็ติด root สิบสามไว้เหมือนเดิมส่วนสมการ เออไม่ใช่สมการครับจุดปลายแกนสังยุคก็คือจุด B นั่นเองเราจะไม่ไปบวกลบกับสามเราจะบวกลบกับห้าแต่เอาค่า b มาใช้คือสามนั่นเอง ลบสามแบบนี้เห็นไหมจุดปลายแกนสังยุคจะไม่เหมือนกับจุดยอดกับจุดโฟกัสเนาะถ้าจุดยอดกับจุดโฟกัสไปบวกลบที่ k เพราะฉะนั้นจุด ปลายแกนสังยุคจะต้องไปบวกลบที่ h นั่นเอง ก็บวกกันลบห้าบวกสามก็เลยได้ลบสองคู่กับลบสาม แล้วก็ลบห้าลบสามก็เป็นลบแปดคู่กับลบสามแบบนี้ อ่ะสุดท้ายเส้นสมการเส้นกำกับนะครับ เอ่อถ้าไปตามแกน y เอ่อจะตามแกน x ตามแกน y ก็ตามมันจะขึ้นด้วย y ลบ k เหมือนกัน เท่ากับบวกลบส่วนตัวนี้จะไม่เหมือนกันถ้าไปตามแกน y มันจะเป็น a ส่วน b ถ้าไปตามแกน x จะเป็น b ส่วน a แล้วก็ตามด้วย x ลบ h แบบนี้ นี่ ดังนั้นเราจะแทนค่าเข้าไปแค่ hk กับ ab นะครับแล้วก็ติดรูปเดิมก็เป็น y ลบ k k ก็เป็น บวกสามเท่ากับบวกลบ a ส่วน b a เราเป็นสอง b เราคือ สามแล้วก็ x ลบ h ก็เป็น บวก ห้า แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ องค์ประกอบของไฮเพอร์โบลาข้อนี้ อ่ะเรามาต่อกันที่สมการไฮเพอร์โบลาอีกข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจงหาสมการไฮเพอร์โบลาเพื่อเมื่อเขากำหนดองค์ประกอบต่างๆมาให้ ก็จะตรงข้ามกับเมื่อกี้เลย ก็คือเขาให้จุดศูนย์กลางมาก็คือ เอช เค มาแล้ว นี่ให้ค่า เอช เค มาแล้ว จุดโฟกัส จุดโฟกัสห่างกับจุดศูนย์กลางไปจะได้ c หน่วย จะได้ค่า c เพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าค่า x มันเปลี่ยนไปนี่ จาก สอง ไปเป็น หก เพราะฉะนั้นก็เลยเพิ่มขึ้นเป็น สี่ c ก็เลยมีค่าเป็น สี่ นั่นเอง คราวนี้แกนตามขวาง แกนตามขวางคือ สอง เอ แกนตามขวางคือ สอง เอ เท่ากับ หก เพราะฉะนั้นข้อนี้ a เดียวเราก็เลยมีค่าเป็น สาม นั่นเอง อ่ะ เราก็จะ list ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ a เท่ากับ สาม c เท่ากับ สี่ เพราะฉะนั้นเราต้องหา b ครับ วิธีสูตรหา b ก็คือ b เท่ากับ root c กำลังสองลบ a กำลังสอง เพราะ c มีความยาวมากสุดเนาะ ไฮเพอร์โบลา เราก็แทนค่าเข้าไป เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น root c กำลังสอง สี่ สี่ สิบหก สาม สาม เป็น เก้า ลบกันก็เลยกลายเป็น root เจ็ด นั่นเอง นี่ b ก็เป็น root เจ็ด คราวนี้รูปไปตามแกนอะไรให้เราไปสังเกตที่จุดศูนย์กลางกับจุดโฟกัสก็ได้ ถ้าเขาให้จุดโฟกัสมา เราจะสังเกตว่าค่า h มันเปลี่ยนไปหรือค่า x เปลี่ยนไป ถ้าค่า x มันเปลี่ยนไปแสดงว่ารูปตามแกน x นั่นเอง นี่รูปเป็นตามแกน x เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนเข้าไปในสมการได้เลย สมการตามแกน x ก็จะขึ้นต้นด้วย x ลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสองลบด้วย y ลบ k กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง แต่ถ้าไปตามแกน y เราจะเอา y ลบ k ไว้ข้างหน้า เอา x ลบ h ไว้ข้างหลัง ส่วน a กับ b a อยู่หน้าเหมือนเดิมเนาะ เราสลับแค่ตัวด้านบนนั่นเอง อ่ะ เราก็แทนค่าเข้าไปครับ เพราะฉะนั้น เอช เค เขาให้มาแล้วก็เลยเป็น x ลบสองกำลังสอง ส่วน a เขาให้มาแล้วคือ สาม สามกำลังสองก็เลยเป็น เก้า y ลบ k k เราเป็นลบสามแทนเข้าไปเป็นบวกสามกำลังสอง ส่วน b กำลังสองเรามีค่าเป็น เจ็ด นั่นเอง เพราะ b เดียวมีค่าเป็น รูทเจ็ด เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นหาคอรนอครับ กำจัดด้านล่าง เก้า กับ เจ็ด คอรนอก็ หกสิบสาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะคูณ หกสิบสาม เข้าไป เพราะฉะนั้นคูณเข้าไปก้อนแรกมี เก้า ด้านล่างตัด หกสิบสาม ก็เลยได้ เจ็ด x ลบสองกำลังสอง ลบ เอา เจ็ด ตัด หกสิบสาม ก็เลยได้ เก้า ส่วนใหญ่มันก็จะมองโดยการเอาข้างล่างเข้ามาสลับกันนั่นเอง ถ้าจะมองแบบเร็วเนาะ จากนั้นก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์ของแต่ละก้อนครับ ก็เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อีกก้อนหนึ่งก็กระจายเช่นกัน ก็เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เท่ากับ หกสิบสาม ครับ จากนั้นก็กระจายเข้าไปเลย ก็จะกลายเป็น เจ็ด x กำลังสอง ลบ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด x สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เช่นกัน กระจายลบเก้าเข้าไปครับ เอาลบไปด้วย กลายเป็นลบเก้า y กำลังสอง ลบ สาม สอง หก หก เก้า ห้าสิบสี่ y เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ย้าย หกสิบสาม มาลบ เท่ากับศูนย์จากนั้นจัดเรียงใหม่ครับก็จะได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองลบ เก้า วาย กำลังสองลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ลบ ห้าสิบสี่ วาย จากนั้นก็ ลบ แปดสิบเอ็ดลบอีกหกสิบสามก็เป็นลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบออกยี่สิบแปดลบออกยี่สิบแปดก็จะได้เป็นหก สาม เหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เลยได้เป็นลบ หนึ่งร้อยสิบหกเท่ากับศูนย์นั่นเอง